สำรวจตัวเองก่อนที่จะสายเกินไป หลายหลายคนมองว่าร้อยฉันเป็นมะก่อนร้อยฉันป่วยหนักก่อน แล้วเราค่อยมาสำรวจตัวเองซิว่าที่ผ่านมาในชีวิตมันมีแผลในใจอะไรบ้างที่มันฝังลึกจริงๆ ที่ทำให้เรานั้นมีโอกาสป่วยเป็นโรคต่างๆได้โค้ชอยากเสนอว่าก่อนป่วยให้เริ่มสำรวจตัวเองก่อนเลยไหมว่าในชีวิตที่ผ่านมา 40 50 ปี 60 ปี มันมีอะไรที่อาจเป็นแผลในใจได้ที่ทำให้เรานั้นมีโอกาสป่วยได้ อย่างเช่น แผลในใจเช่นอะไรบ้าง อันแรกเลย ความรู้สึกว่าตัวฉันเองนั้นไม่มีคุณค่า หรือว่าความรู้สึกว่าฉันนั้นไม่ดีพอ ความโกรธบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต อาจจะแค้นบางคน โกรธบางคนในเหตุการณ์บางอัน และฉันคิดว่าฉันนั้นได้ปล่อยวางไปแล้ว ให้คุณลองสำรวจดูนะครับ ว่าคุณเคยโกรธใครไหม ที่มันโกรธแบบฝังใจมากๆเลยนะวันนั้นเนี่ยโกรธมากๆเลยสำรวจความอิจฉาต่างๆ ที่คุณอาจจะมีอยู่สำรวจดูซิว่าคุณนั้นอึดอัดไม่ได้สื่อสารบอกอะไรกับใครไป บางทีอาจจะเป็นคุณพ่อคุณคุณแม่คุณ สามีหรือภรรยาของคุณ หรือแบบเจ้านายของคุณที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ให้คุณสำรวจตัวคุณเองก่อนที่มันจะสายเกินไป